ข้า ผู้มีศรัทธาต่อองค์ดำ สวัสดีครับ ผมนายเลิศไม้เก่า ชาวเมืองพิษณุโลกสองแคว ครับ <coughs> กับในรายการไชยานุภาพ และจิตวิญญาณที่เหลืออยู่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 7:40 ถึง 8:40 ทุกเสาร์อาทิตย์ แล้วก็จะไปรีรันเป็นเทปอีกทีก็สำหรับท่านที่ชอบนอนดึก แล้วก็ดูตอนเช้าไม่ทันก็ไปดูเอาตอนเที่ยงคืนครึ่งจนถึงตีหนึ่งครึ่งประมาณนั้นเที่ยงคืนครึ่งเป็นต้นไป หลังข่าวภาคดึก หลังข่าวภาคดึกก็ไชยานุภาพก็มาเลยแอนแอนมาแล้วนะครับ <coughs> ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่อง การมีส่วนร่วม ร่วมสร้างร่วมเป็นเจ้าภาพ พระมหาศาสดาเจ้า ที่ท่านได้เห็นตามรูป เป็นองค์จำลองสวยงามมากเลยครับ ปางอินเดีย แล้วบริเวณฐานล่างทั้งหมด ผมก็ จะ สลักชื่อ ของท่าน สลักนะฮะสลักชื่อ ไม่ใช่เขียนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะจะไม่เขียนด้วยสีเพราะว่าถ้าตั้งกลางแจ้งเนี่ยสีหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะลอก ผมจะสลักไปเลยฮะจะให้ช่างสลักเป็นชื่อนามสกุลท่านเลย นะครับทุกท่านที่มีส่วนร่วมจะมีชื่ออยู่ในสลัก บริเวณฐาน ของพระพุทธรูป องค์พระมหาศาสดาเจ้า ที่ผมได้ ตั้งจิตตั้งใจว่าจะใช้ชื่อนี้ ติดด้านหน้า แล้วก็พวกเราทั้งหลายก็จะมีชื่อ ร่วมอยู่ในนั้น ไม่ว่าท่านจะ อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ท่านบริจาคมาได้เลยนะครับบริจาคมาได้เลยนับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป ครับ ท่านมีส่วนร่วมในการสร้างพระ ชีวิตและจิตวิญญาณ จะอยู่ในความดูแล ขององค์พระมหาศาสดาเจ้า พระพุทธเจ้าของเรา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ฝากไว้ด้วยครับ ตามกำลังศรัทธาที่ท่านมีศรัทธา นะผมจะสลักชื่อ ท่าน พี่น้องเราทั้งหลาย แล้วก็ถึงเวลาอันสำคัญ ก็จะได้เชิญอัญเชิญ ไปประดิษฐานไว้บนเขาสมอแคง แล้วท่านแวะเวียนผ่านมาพิษโลก หรือท่านบอกลูกบอกหลานท่านว่า ชื่อพ่อชื่อแม่ ได้สลักไว้ ใต้ฐาน พระพุทธรูปองค์พระมหาศาสดาเจ้าอยู่ที่บนเขาสมอแคง เป็นสิ่งที่จะอยู่อย่างนั้นตลอดไป ตลอดไป นะครับ ถือว่าเรือลำนี้ จะนำพาพวกเราไปสู่ภพภูมิแห่งชาติปัจฉิมโลก ด้วยกัน ฝากไว้ด้วยครับทั้งที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศ มีส่วนร่วมท่านจะมีชื่อ อยู่ ในความดูแลขององค์พระมหาศาสดาเจ้า ก็เป็นสิ่งที่ผมก็ฝันอยากให้เป็นจริงนะฮะแล้วก็จะได้มีส่วนร่วมกัน จะได้เดินกันไปได้จะได้เดินกันไปได้ครับ ส่วนเรื่อง ยาหม่องเทวดา โอ้ ต้องขอบคุณมากครับรู้สึกว่าร้านนวดแผนโบราณ ร้านนวดแผนโบราณ แล้วก็สปา ก็เอาไปใช้ นะครับเอาไปใช้ ทาจะเย็นปรับสภาพผิวหนังกล้ามเนื้อไม่ต้องกลัวว่าผิวหนังจะระคายเคืองหรือพองหรืออะไรไม่ต้องไปกลัวอย่างนั้น ท่านปวดต้นคอปวดเส้นเอ็นต้นคอเนี่ยผมย้ำเลยฮะได้ผล เส้นเอ็นต้นคอเนี่ยนวดคลึงไปแล้วก็เอาศอกกดทั้งสองข้างให้ลงจุด ทำอย่างนี้สักพักนะฮะ เดี๋ยวก็หายไม่ทันเคี้ยวหมากแหลกท่านหลับสบายเลยคลายเส้นต้นคอ เส้นหลัง ข้อกระดูกข้อกระดูก ข้อกระดูกข้อเข่าข้อเท้า แล้วก็ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวริดสีดวงทวาร ที่มันแสบร้อนทรมานเลือดไหลใช้ ยาหม่องขี้ผึ้งเทวดาของผม นะทาไปที่เนื้อที่มันงอกออกมานะฮะ มันจะปรับและสร้างสมดุล และบรรเทาความเจ็บแสบร้อนได้ นะไม่ว่าท่านจะ เป็นภายในหรือภายนอกให้ใช้วิธีทาให้ทั่วถึงกัน แล้ว อีกชนิดหนึ่งก็คือ ขยุ่มตีนหมา หรืองูสวัสด์ เขาเรียกว่าผิวหนังเป็นพิษ ผิวหนังเป็นพิษ ท่านทาล้อมเลยทาล้อมไว้เลยฮะล้อมไม่ให้มันขยายพิษเขาเรียกว่าควบคุมพิษของมัน แล้วก็ทาไป ย้ำอีกครั้งเวลาทาพวกนี้ต้องมีกรรมวิธีไม่ไปทาย้อนสอนนะต้องทารอบโบสถ์ เข้าใจคำว่าทารอบโบสถ์ไหมครับท่านผู้ชม ก็คือทา วนจากซ้ายไปขวา วน ขอโทษนะวนจากซ้ายไปขวานะครับทาเหมือนทารอบโบสถ์ ติดบ้านติดเรือนไว้ติดบ้านติดเรือนไว้ครับตามที่ผมบอกไปสรรพคุณในนี้มีถึง7ชนิด มีถึง7ชนิดไม่ว่าจะเป็นเสลดพังพรว่านหางจระเข้เกล็ดสะระแหน่ พังพวย ขี้ผึ้งการบูนก้านพลู โอ้โห ท่านครับ นี่ไม่ธรรมดานะแล้วก็มีมนต์คาถา มีมนต์คาถาเขาเรียกว่า พุทธเวท เวทโอสถ อยู่ในนี้ แล้วก็ใช้กับสปาได้นวดแผนโบราณได้สำหรับคนที่มีความเครียดหนักๆเครียดปวดต้นคอเครียดโดนปรับรัฐมนตรี ปรับรัฐมนตรีปรับเข้าปรับออกเครียดจะบริหารยังไงยังไง ท่านใช้เลยเหอะท่านใช้ได้เลยอารมณ์ร้อนวู่วามอารมณ์ร้อนวู่วาม หงุดหงิดไวๆนะใช้ได้ผลท่านเชื่อผมเถอะท่านเอาไปใช้เถอะ คนดีของอย่างท่านต้องใช้อย่างนี้มันจะทุเลาเบาบาง ฝากไปด้วยนะครับฝากไปด้วย อย่ามองเทวดา ครับ นี่ก็ของฝากเขาก็อุตส่าห์เอามาให้ไม่ได้ต้องวางให้ถูกที่ถูกทางเขา บ้านห้องทำรายการของกับผม มันเป็นห้องทำรายการที่ มีปราณมีพลังงานของเขาวนเวียนอยู่พลังงานผมต้องอยู่อย่างนี้ เพราะว่าการทำรายการนี่มันจะพูดเล่นพูดสัปปดีสัปปดนไม่ได้นะครับไม่ได้เลยห้ามเลยในห้องนี้ พูดต้องให้เป็นมงคล จะดีที่ชั่วอยู่ที่ปากมนุษย์เราเนี่ย แกว่งเขาเรียกแกว่งปากไปหาเสี้ยน ขอโทษนะแกว่งเท้าไปหาเสี้ยนแกว่งปากไปหาอะไรเนี่ยเขาเรียกปากพาจนบ้างปากพาให้อะไรบ้างใช้ให้เป็นประโยชน์ปาก เขาบอกว่าจะดีจะชั่วอยู่ที่ปาก ไม่ใช่พูดพล่อยๆจนนำมาซึ่งความเสียหายกับชาติบ้านเมืองพูดพล่อยๆจนนำมาซึ่งคนเขาเกลียดกันทั้งแผ่นดินไม่ได้ มันต้องรู้จักใช้ให้ถูกสถานการณ์และจังหวะเวลา ครับก็ฝากไว้ด้วยเรื่องงานบุญเรื่องมีด หมอมหามุนีเตโชรูปคำเหล็กน้ำพี ซึ่งทางรายการไชยานุภาพก็ทำออกมา เพื่อ เพื่อให้บ่าวไพร่บริวาร อีกทั้งตัวอาตมาตัวผมเองอยู่ไว้ได้ เนี่ยเอาพูดตรงๆมันต้องมีการหล่อเลี้ยงขับเคลื่อนไอเราจะไปพึ่งทั้ง เจ้าหน้าทางพีชก็เกรงใจ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนี่ อันนี้เชื่อถือได้เชื่อถือได้หมูเขาไม่ใช่เป็นคนทำอะไรแบบง่ายๆแล้วไม่ใช่เป็นคนงกนิสัยคุณหมูเขา ผมรู้จักดี รู้เป็นสหายกัน นี่ฝากไว้เลยท่านไม่ต้องลังเล ก็ในเมื่อกาแฟร้านอื่นมันมีขายทำไมไปซื้อร้านอื่นก็ซื้อร้านเราสิ ท่านจะใช้ปุ๋ยท่านก็ซื้อร้านเรา แล้วก็ไม่ใช่ปุ๋ยปลอมไม่ใช่ปุ๋ยลวงโลก ของแท้ โอ้โหแล้วก็ชื่อการันตีทั้งจตุพรทั้งณัฐวุฒิเขาคงไม่เอาชื่อมาปุยี่ปุยามั้ง แล้วเขาไม่ธรรมดาด้วยอ่ะฝากไว้เลยเรื่องปุ๋ยเนี่ยหรือเรื่องกางเกงพีชยีนเนี่ย นี่เดี๋ยวไว้ ห้องทำรายการ ของผมเสร็จอีกห้องนึงก็คงต้องใส่ชุดยีนโฆษณาให้เขาบ้าง เราทำมาหากินในบ้านเขาอะมันคนเราอยู่บ้านเขาอย่านิ่งดูดายปั้นงัวปั้นควายให้ลูกเขาเล่นให้ลูกเขาบ้าง มาอยู่พีทีวีเขาจะมานั่งหาประโยชน์กับตัวเองได้ไงแล้วขายยาหม่องได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรบ้างก็โฆษณา วัยหนุ่มวัยแก่วัยทองวัยรุ่น ใส่ไปเลยยีนเนี่ยพีชยีนเนี่ยท่านรู้ไหมผ้ายีนเนี่ยเกรดที่เขาเอามาทำกางเกงเนี่ย มันไม่ใช่ยีนโบเบ้ มันไม่ใช่ยีน no name ท่านผมย้ำอีกครั้งก่อนเพราะนี่โฆษณาเขาโฆษณาไม่เป็น เขาต้องนี่เดี๋ยวผมโฆษณาให้มันไม่ใช่ยีนโบเบ้ แล้วก็ไม่ใช่ยีน no name มันเป็นผ้ายีนที่เขาปั๊มเป็นยี่ห้อดังๆแล้วออกไปขายทั่วโลก เขาเรียกว่าอยู่ในเกรด แนวหน้าในเกรดชั้นสูชั้นดี ยีนเนี่ยผ้ายีนต้องเข้าใจนะยีนมีหลายอย่าง พอใส่ไปสักมือสามมือสี่มือนี่ซักหดซัก ตอนแรกก็ใส่พอดีพอใส่ไปมานี่ขาลอยขาหดไปเลยอันนั้นนั่นยีนหลังเลว แล้วก็น้ำสียีนเนี่ยจะตกมาก ถ้ายีนแท้เนี่ยเขาเกรดคุณภาพผ้าเนี่ย ท่านใช้ไปเลยกางเกงยีนก็ งานคือรายการพี่น้องรายการพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าไปตะหนีทีเหนียวเวลาผมได้มาเท่าไหนผมก็พูดไปภาพรวมไปเรื่อยๆภาพรวมไปเรื่อยๆว่ามันมีอะไรบ้างก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นงัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ผมมาอยู่พีทีวีจะขายยาหม่องจะของผมอย่างเดียวมันขายได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็โฆษณาให้เขาบ้างแล้วก็ไม่ใช่โฆษณาเป็นธรรมเนียมไม่ใช่ ของเขาดีจริงๆปุ๋ยอะเอาเสื้อ ขนาดเสื้อองค์ดำทำมาเนี่ยผมต้องหยุดก่อนเลยไปเอาร้านที่ผ้าไม่ดีมาผมก็ต้องหาทางแก้ไขเดี๋ยวค่อยทำเอามาใหม่เสื้อองค์ดำแต่เสื้อพีทีวีนี่ผ้าเขามาตรฐานกางเกงยีนเขาก็มาตรฐาน จะถูกจะแพง เอาพิษ ยีนไว้ก่อนแล้วกันเนาะใส่ไปเรื่อยๆก็เดี๋ยว อาทิตย์หน้าผมจะเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา กางเกงยีนให้เขาด้วย มันต้องช่วยเขาว่า บ่าวไพ่บริวารในพีทีวีก็เยอะโอ้โหท่านไปเดินชมเถอะครับ แล้ว หิวข้าวไปกินได้เลยที่นั่นนะหิวข้าวไปกินได้เลยข้าวเขามีตลอด พนักงานในนั้นเขาก็มีข้าวเลี้ยงด้วยนะท่านผู้ชมเขาดูแลลูกน้องดี ผมไปผมก็อาศัยข้าวที่นั่นนะกับข้าวใต้ อร่อยอร่อยแม่ครัวก็ทำดีเอาเนี่ยก็ดูภาพรวมว่าพี่น้องพีทีวีเนี่ยเขาอยู่กันยังไงเขาไม่ใช่พวก นายทุนโรคจิต ไม่ใช่เลี้ยงคนแบบหมาไล่เนื้อ เขาเลี้ยงคนก็เป็นพี่เป็นน้องอยู่ร่วมกัน มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านโดนปิดไป2 เดือนก็เขาก็เลี้ยงลูกน้องของเขาเห็นไหมเนี่ยใจคนน่ะ เอาฝากกันเอาไว้ อะไรที่ออกมาจากพีททีวีท่านดูเอาเถอะครับ ท่านคิดง่ายๆ ท่านขับรถเติมน้ำมันมันก็น้ำมันเหมือนกัน แต่ท่านเป็นแฟนขับปั๊มนี้ท่านก็มันเติมปั๊มนี้มันก็ราคาจ่ายตังค์เหมือนกันกินกาแฟ10 บาทซื้อร้านนี้10 บาทซื้อพีทีวีเรา10 บาทก็ซื้อพีทีวี ลองนึกภาพดิพี่น้องเราคนเสื้อแดงเนี่ยในประเทศเดี๋ยวดูเป็นล้านคนมาช่วยกันอุดหนุน นี่ต่อไปถ้ามันมีน้ำมีอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปอะไรที่มันซื้อได้ในเงินทองอย่าให้มันรั่วไหลเพราะช่วงเวลาแบบนี้มันเราไม่ช่วยพวกเราแล้วไปช่วยใครที่ไปช่วยแมวที่ไหนอ่ะ ใครเขามาเจ็บ ร้อนแทนท่านบ้างเราพี่น้อง ก็มีพวกเรานี่แหละ ก็อยู่กันแบบบ้านๆพวกเราเนี่ย คนเราอะจริงใจกันดีกว่าจริงใจ เนี่ยปากกับใจตรงกันแล้วก็จริงใจต่อกันแล้วกันแล้วไม่ทรยศกัน เดินกันไปด้วยกันอย่างเงี้ยดูเวลามันจะพิสูจน์มาเอง ท่านจะไปฟังอะไรมาก็ช่างท่านผู้ชม ท่านไปฟังอะไรมาก็ช่าง ท่านเตรียมใจไว้ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วอีกครึ่งหนึ่งท่านใช้เวลาเอาพิสูจน์เอา ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนมันจะเห็นธาตุแท้ของคนเลยล่ะมาถึงขนาดนี้แล้ววะ โอ้โห ครับ <coughs> เรื่องราวของ สามก๊กที่ผมจะเปิด ในช่วงเบรก ปลายเบรกแล้วเบรกท้ายเนี่ยผมจะลำดับ สถานการณ์ให้ท่านทราบก่อนนะครับ และเสาร์อาทิตย์หน้าเป็นต้นไป ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น ม้าเต็กเรา เจ้าอาชาขนองน้ำ หรือม้าเซ็กเทา เจ้ากระต่ายแดงม้าเต็กเรานี่คือม้าของเล่าปี ม้าเซ็กเทาเจ้ากระต่ายแดงนี่คือม้าของกวนอู ฉายาว่าอาชาตะกายเมฆ ลองดูว่าม้าสองตัวนี้จะมีจุดจบและจุดเริ่มต้นยังไง และเรื่องราวของเทพเจ้ากวนอูนั้นจะสำแดงเดชยังไง ทำไมคนรุ่นนี้จึงเล่ากล่าวขานและก็บูชานับถือ ว่าเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์ เป็นเทพแห่งคุณธรรม ผู้กล้าคุณธรรม คำว่าผู้กล้าคุณธรรม มันมีมาตั้งแต่สมัยเมื่อพันกว่าปีก่อนนั่นคือเริ่มกำ